สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR ครับวันนี้สาย 90 ต้องติดตามเลยคันนี้เป็นตัว Benz W124 นะครับเป็นตัว 300 CE นะครับต้องบอกแบบนี้คือตัวนี้นี่โอ้โหน่าเก็บมากน่าเก็บสะสมจริงๆนะครับตัวคูเป้กำลังมาราคากำลังได้ถือว่าถ้าใครสายเบนซ์แล้วรถ2ประตูตัวนี้น่าจะเป็นที่นิยมในระดับหนึ่งเลยนะปัจจุบันนี้เลยต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้นะแปลงเป็น facelift แล้วรอบคันนะแม็ก AMG 18 นิ้วนะจัด fitment ทุกอย่างถือว่าลงตัวที่สุดแล้วนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมเลยดีกว่าครับว่าคันนี้มีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ภายนอกก่อนเลยครับภายนอกนี่ต้องบอกว่าสีนะครับเป็นสีดำเงามาแล้วทั้งคันนะเรียกว่าสวยเลยแล้วก็ต้องบอกว่าด้านหน้าและด้านหลังตอนนี้แปลงมาเป็นตัว facelift แล้วนะครับสังเกตดูง่ายๆนะถ้าตัวก่อนหน้านี้จริงๆมันเป็น E หลังเนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้าที่เต็มมาถึงตรงไฟใช่ไหมครับแต่พอเป็น facelift แล้วเนี่ยสังเกตเนี่ยตัวชิ้นของฝากระโปรงจะมีขอบตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาสังเกตตรงกระจังหน้าก็ได้ครับง่ายๆนะแล้วก็ตัวกันชนเนี่ยเป็นกันชนแต่งหน้าหลังแล้วเป็น AMG นะครับที่เรียกว่าลงตัวมากรับมากับ แม็ก 18 นิ้วนะครับของ AMG นี้แล้วก็ดูในส่วนของตัวล้อแม็กเอง fitment 90 สุดๆลงตัวมากหน้าเต็มหล่อเลยหลังจะแอบแบะเล็กน้อยแต่ fitment อย่างนี้ครับจะพอดีเลยถือว่าสวยงามมากลงตัวสำหรับคนกำลังหารถยุค 90 นะ หล่อแน่นอนนะยางขอบประตูทุกอย่างยังเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนึงไม่ได้แบบโอ้โหใหม่กริบมากนะเพราะพวกนี้คือโหเบิกทีใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือพื้นฐานว่ายังใช้งานได้อยู่คิ้วต่างๆยังสภาพสวยงามลงตัวนะดูคิ้วด้านหลังยังสวยหมดนะบางคันไม่สวยนี่ตรงนี้นี่แบบยิงซิลิโคนไปหมดแล้วนะแต่นี่คือยังสวยงามมากนี่คิ้วบนคิ้วล่างเนี่ยเปลี่ยนหมดตัวนี้กันชนก็เป็น AMG แล้วใช่ไหมครับเขาแปลงท้ายแล้วในส่วนนี้เขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็น E หน้าจริงๆตัวเดิมมันคือตัว E หลังนะครับดูด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายก็ถือว่าพื้นฐานเดิมยังครบถ้วนหมดนะล้อยางอะไหล่มีเดิมครบนะตัวถังโอเคครับไม่ต้องห่วงเรื่องผุครับเขาเก็บมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับยังถือว่าสภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับยังดีเลย คิ้วขอบต่างๆนี่สวยงามนะโห รถ 90 นะพอเป็นดำเงามันหล่อมากเลยลงตัวสุดๆตรงนี้คือเอฟเฟกต์ปกติที่เป้ค่อนข้างเจอบ่อยไม่ว่าจะเป็น W123 124 ก็มีบ้างกระจกของเบนซ์เนี่ยเป็นกระจกประกบ2ชั้นและมีฟิล์มตรงกลางพอมันชื้นเสร็จมันจะเกิดเป็นลายแบบนี้โดยปกติเลยแต่ไม่มีผลการใช้งานนะอาจจะแบบรู้สึกไม่สวยไปบ้างเล็กน้อยนะตรงนี้นิดเดียวถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งมีโอกาสก็คงเปลี่ยนแต่ว่าก็มีราคาพอสมควรนะแต่อันนี้เรื่องเล็กมากไม่ได้เรื่องใหญ่อย่างนั้นขออนุญาตสรุปสำหรับสีภายนอกคันนี้นะครับเป้ให้ประมาณ 80-90% เลยเพราะคิ้วขอบต่างๆยังสภาพดีนะเบิกใหม่หมดมีแค่พวกขอบยางเนี่ยเป็นชิ้นเดิมแค่นั้นเองนอกนั้นถือว่าทุกอย่างสวยงามหมดโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูขุมกำลังดีกว่าต้องบอกเลยเป็นบล็อกเครื่อง 3.0 นะครับเป็นยังไง สำหรับขุมกำลังนะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นบล็อกเก่าบล็อกเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเบนซินแถวเรียงนะครับตัวบล็อก M103 คือถามว่าเป็นบล็อกเก่าก็จริงแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอ้โหใช้คำว่าทนพอสมควรแล้วก็เครื่องเกียร์ยังสมบูรณ์นะเกียร์ยังต่อนิ่มอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนี่คือถือว่าเป็นพื้นฐานเดิมของเบนซ์เลยนะท่อไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะทุกอย่างนั่นหมดแต่เป้รู้สึกว่าตรงนี้มันแอบดูโล่งแบบแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่ารวมๆสวยถ้าตีท่อ header สักชุดหนึ่งนะใส่เข้าไปนะเรียกว่าหล่อเลยครับชุดนี้กระปุกพักน้ำทุกอย่างยังเดิมหมดนะตามอายุการใช้งานนะพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับหม้อน้ำยังหม้อน้ำเดิมนะครับง่ายๆห้องเครื่องตรงนี้เขาน่าจะยืนพื้นของเดิมครับไม่ได้ปรับแต่งหรืออะไรทั้งสิ้นคือทำสีเฉพาะภายนอกแล้วเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนภายนอกมากกว่าแล้วจัด fitment ใหม่ รวมๆห้องเครื่องไปให้มาสัก 60% ละกันไม่ได้สวยงามมากแต่ว่ายังสมบูรณ์อยู่เครื่องเกียร์ถือว่าดีอยู่ตัวถังรับประกันไม่มีพวกชนหนักเลยขึ้นแน่นอนอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูภายในดีกว่าครับว่าเราจะต้องทำกันเพิ่มเติมเยอะไหมนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับภายในนะเข้ามาต้องบอกว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะแต่ไม่ได้แบบสวยกริบมากๆต้องบอกแบบนี้คอนโซลข้างหน้าทุกอย่างยังสภาพดีไม่มีแตกนะหน้าปัดคือยังเป็นสรีระเดิมมีขอบโครเมียมทุกอย่างเหมือนเดิมก็ตามยุคตามสมัยเลยครับคันนี้วิ่งมาแล้วประมาณ 180,000ถือว่ารถยุคแบบนี้รถคูเป้ก็ปกติครับไม่ได้เยอะมากวอลนัทต่างๆก็ยังสภาพใช้ได้นะลงตัวหมดเดิมๆหมดปุ่มต่างๆยังโอเคหมดนะครบถ้วนมีวิวเป็น JVC แล้วแค่นั้นเองส่วนสวิตช์ต่างๆยังครบถ้วนใช้งานได้ครบถ้วนนะมีที่ปุ่มไม่ค่อยสวยงามทั้งฝั่งซ้ายและขวานะครับก็คือชุดควบคุมเบาะครับจากจุดนี้ครับตรงนี้อาจจะหายไปบ้างเล็กน้อยพวกนี้อาจจะต้องตามเก็บเล็กน้อยนะแต่ปุ่มอื่นๆยังไม่เท่าไหร่นะเบาะนี้ก็เป็นผิวหนังเดิมคือคิดว่าน่าจะมีผ่านการแบบ restore บ้างเล็กน้อยนะคิดว่าน่าจะเคยทำมาแล้วจากเจ้าของเก่าแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยด้านหลังเนี่ยภายในเนี่ยไม่ต้องบอกว่าถ้าถามว่ากริปไหม 100% ไม่ต้องไปทำเก็บต่อถึงจะสวยงามแต่ถามว่าโทรมไหมไม่โทรมแน่นอนอันนี้การันตีคือหมายถึงว่ามันยังต่อยอดต่อได้นะครับในจุดนี้กระจกหลังนะครับกระจกไฟฟ้าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเป้เอาลงให้ดู นี่ยังใช้งานได้ครบถ้วนหมดเห็นไหมครับบางคันกระจกใช้ไม่ได้แล้วนะปิดตายยิงซิลิโคนไปหมดแล้ว อันนี้ถือว่าใช้งานได้ครบถ้วนหมดนะทั้งเนี่ยเป้ test ให้ดูเลยนะ ด้านหลังด้วยนะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ครบถ้วนนะถือว่าเรา test กันให้ดูเลยนะครับเอางี้เป้ขออนุญาตสรุปภายในดีกว่าก็พอใช้ได้นะเกณฑ์ประมาณสัก 60% แต่ถ้าคนชอบกริปสวยๆเลยอันนี้อาจจะต้องกำตังอีกสักก้อนหนึ่งนะครับเก็บรายละเอียดพวกสวิตช์ต่างๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อตามหาของด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของซ่อมแซมแมคคาไลท์ต่างๆให้สีต่างๆหรือส่วนต่างๆเนี่ยให้มันเรียบร้อยกว่านี้มันทำได้ตอนนี้มีคนรับทำเดี๋ยวเรามาว่ากันว่าเราจะทำที่ไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้วยพื้นฐานขนาดนี้ภาพรวมโดยรวม body เครื่องเดิมรถเก็บสีจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วก็ถ้าคนจะคิดจะไปขับเท่ๆไปต่อไม่ยากครับไม่เหนื่อยมากถ้าจะซื้อทั้งคันมาปั้นใหม่ผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนสำหรับรถคูเป้แบบนี้นะครับผม งั้นเป้ขออนุญาตสรุปเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Mercedes-Benz W124 ตัว 300 CE นะครับ คันนี้ตัวรถปี 1991 ตัวนี้แปลงหน้าหลังเป็น Facelift แล้ว แล้วก็มี part AMG แล้วนะครับ พร้อมกับ Mac 18 นิ้ว AMG เลย ถือว่าจัด fitment ทุกอย่างลงตัวมาก ๆ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ก็ถือว่าแรงแน่นอนตามสไตล์เบนซ์เลย ตัวนี้อาจจะเป็นเครื่องบล็อกเก่าก็จริง แต่ว่าเครื่องเกียร์ยังสมบูรณ์มาก ๆ คันนี้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง 669,000 บาทครับ ถือว่าราคาจับต้องได้นะ ในส่วนของตัวคูเป้เองเบนซ์เนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยม ไม่แพ้พวกสาย wagon หรือ touring เลยนะครับ ที่แบบสายแวนก็มาสายคูเป้ก็มานะครับ ยังไงราคามันนิ่งแน่นอนมันไม่เหมือนกับพวกรถซีดาน4ประตูที่อาจจะช่วงกำลังลงอยู่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าถามว่าใครกำลังมองหารถคูเป้ของเบนซ์ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มาก ถือว่าขับได้ดีเลย อันนี้คือใสๆเลยนะ ไม่มีฟิล์มเลย เดี๋ยวแค่ติดฟิล์มใสสักนิดนึงนะ ช่วยหน่อยนะ เป้เชื่อว่าโอเคเลย แต่ตอนนี้ถือว่าไม่ร้อนเลยนะ แอร์คือทำงานได้ดีมาก แต่แค่ว่าถ้าถามว่าค่า UV มันคงเข้ามาประมาณนึงมันคงสู้รถที่มีฟิล์มไม่ได้ ซึ่งตอนนี้กำลังมีพวกฟิล์มฟ้าใสเขียวใส แล้วก็ตอนนี้กำลังมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งของ Vision Protect นะครับ เป็นตัวฟิล์มสีใสเลยนะครับ base สีเทา ซึ่งอาจจะไม่ออกสีฟ้าหรือสีเขียวด้วย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใน EP หน้าๆถ้าเป้มีโอกาสเป้จะเอาตัวฟิล์มใสนะครับ ที่ไม่ได้มีสีเนี่ย เอามาแนะนำให้ทางลูกค้านะครับ สาย Classic สายแบบรถสะสมนะครับ ให้ได้ชมให้ได้รับฟังมันน่าสนใจยังไง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ติดยังไงดี กัน UV ได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า ตอนนี้เป้มีรับซื้อรถรับรีวิวขายยนต์รับ turn รถ ใครสนใจโทรตรงหาเป้ที่เบอร์ 0865645521 ครับ มีคำตอบมีราคาดีๆ ให้ลูกค้าแน่ๆ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe สำหรับ Channel P TEST CAR ด้วยฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ